สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูดถึง เครื่องรางของขลังอีก เช่นเคยครับ เกี่ยวกับ เขี้ยวเสือหรือว่า เขี้ยวหมู สองเขี้ยวนี้นะครับ เขี้ยวเสือก็มี เขี้ยวดังๆก็เป็นของหลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อปานนี้ ท่านเกิดเมื่อปี 2368 ครับ มรณภาพปี 2453 สิริอายุก็ 85 ปีครับผม หลวงพ่อปานวัด มงคลโคทาวาส ก็ ถ้าพูดถึงวัดมงคลโคทาวาสนี่ก็ คงจะไม่ คุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนี่ ทุกคนน่าจะรู้จักครับผม แต่เสือของหลวงพ่อปานนี่ก็ มีจุดสังเกตนะครับ ที่ว่า เอกลักษณ์ของท่านก็เป็นเสือหน้าแมวนะครับ น่าจะคล้ายๆแมว หูเหมือนหูคล้ายๆหนู ตาลูกเต๋ากลมๆเหมือนเอี่ยวนะครับ ตัวเลขเอี่ยว ตาลูกเต๋า หน้าเหมือนแมว อ้าปากก็มีหุบปากก็มีครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า จะ สวยสดงดงามยังไงมาดูกันครับ แล้วครับ เรามาดูเขี้ยวเสือกันครับ นี่ครับสองเขี้ยวครับ สองเขี้ยวนี้จะอยู่คนละยุคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูชัดๆครับ นี่ครับ วิธีการดูเขี้ยวเสือนี้ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องว่าจะเจาะจงของเกจิดังๆครับ ดูให้เป็นเขี้ยวเสืออันดับแรกก่อนว่าเป็นเขี้ยวเสือจริงๆก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับจะเห็นเป็นรอยเนื้อครับอยู่ตรงนี้รอยโคนเนื้อครับ เห็นชัดเลยครับเนี่ย ตรงนี้ครับดูเลยรู้เลยครับว่าเป็น เขี้ยว ของเสือครับเพราะมีขนาดใหญ่มากครับ เขี้ยวเสือนี้เขาจะแกะตรงโคนฟันนะครับ เพราะว่า ตรงปลายนี้จะแกะไม่ได้นะครับ เพราะแกะแล้วมันบิ่นครับมันกรอบ ส่วนมากเขาจะถ้าเป็นเขี้ยว เสือเขาจะแกะตรงโคนเนื้อเนี่ยครับจะเห็นเลย อันนี้เป็นของหลวงพ่อนกนะครับ ศิลปะเป็นของหลวงพ่อนกจะเป็นลายตะข่ายอย่างเงี้ยครับ หลวงพ่อนกนี่เป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัด บางเหี้ยนะครับ หรือวัดมงคลโคทาวาสครับ นี่ครับ อายุเขี้ยวตัวนี้น่าจะอยู่ราวๆ60 ปี ได้ครับ อยู่ในยุคของท่านครับ ถ้าเขี้ยวอายุเป็น100 ปีต้องเป็นของหลวงพ่อปานครับ อันนี้เป็นลูกศิษย์ของท่าน นี่ครับจะแตกต่างกันกับของหลวงพ่อปาน นี่ครับของหลวงพ่อปานจะเงาวับ เก่าเลยอายุเป็น100 ปีครับเขี้ยวเนี้ย เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูของหลวงพ่อปาน จะมีอยู่เขี้ยวเดียวผมมีอยู่เขี้ยวเดียวนะครับของหลวงพ่อปาน นี่เป็นเต็มเขี้ยวเลยครับแกะเขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวเลย ให้ดูกันชัดๆครับ นี่ครับตาเป็นลูกเต๋าเป็นเอี่ยวเหมือนเอี่ยว หูจะเหมือนหนูครับ จะมีทั้งหุบปากอ้าปาก เพราะสมัยก่อนเนี่ย ชาวบ้านน่ะเขาจะนำเขี้ยวมาให้ เขาจะแกะมาเลยครับแกะมา ให้ช่างข้างนอกแกะมาแล้วก็ให้ท่านปลุกเสกครับ มาลงจานอักขระ นี่ครับเป็นยันลือตรงเนี้ยเหมือนกอไก่ แล้วก็ยันตรงนี้ก็ เป็นเลขเจ็ด มันจะมียันคล้ายๆเลขเจ็ดเลขเก้า เลขหนึ่งไทยจะเป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็สำคัญก็เป็นยันกอหญ้าครับ เขาเรียกยันกอหญ้าตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ จะเป็นเหมือนกับกอหญ้านี่ตรงนี้เป็นเลี่ยมเงิน เนี่ยครับฝั่งนี้เห็น แต่จริงๆเขาไม่ได้เรียกยันกอหญ้าครับ เซียนเขา เอามาเรียกกันเองแต่จริงๆ ชื่อยัน นี้มันจะเป็นเดี๋ยวนะครับวางไว้ก่อนแป๊บนึง เรามาดูกันใหม่ครับผม เดี๋ยวนะครับ นี่ผม ขยายให้ดูชัดๆครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียก ยันเทาะลันโตครับ หรือยันสาริกา ลิ้นทองครับ พวกบรรดาเซียนเขาจะ เอามาเรียกกันเป็นยันกอหญ้าแต่จริงๆเขาเรียกยันเทาะลันโตครับ เขี้ยวเสือของท่านจริงๆนี่ จะมีความเก่ามากครับมันเงาเหมือนกับเทียนไขเลยครับผม นี่ครับ เงาเหมือนกับเทียนเลยครับ แล้ววิธีดูเขี้ยวนะครับ เขี้ยวเสือแท้ๆจะมี ร่องเลือดครับเป็นรอยร่อง รอยร่องยาวเลยครับ เป็นร่องลงมา เป็นร่องนี้ครับ เป็นเส้นเป็นร่อง นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นร่องเลือดเขาเรียก นี่ครับเป็นเส้น นี่ครับเห็นได้ชัด ของแท้ๆจะเป็นแบบนี้ครับ เขี้ยวที่มีอายุจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ คือ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานครับจะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับของหลวงพ่อนกก็ จะต่างกันอยู่ครับอายุจะต่างกัน เห็นไหมครับ อันนี้ฝั่งนี้ยังไม่ถึง100ครับ อายุยังไม่ถึง100 ปีอันนี้หลักร้อยครับ เขี้ยวมันจะต่างกัน แต่จะดูง่ายที่ยังไม่ถึง100 ปีครับ จะดูง่ายเลยเพราะว่าจะมีเห็นเป็นร่อง เหงือกครับเหมือนกับเนี่ยครับ ดูง่ายมาก นี่ครับ เห็นได้ชัดเลยครับ จานอักขระเต็มเลยครับอันนี้ของหลวงพ่อนกวัดสังกะสีครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยครับ นี่ครับเป็นร่องเลือด นี่ครับเป็นรอย เหงือกรอยเหมือนกับรอยฟันนะครับ ดูง่ายครับ ของหลวงพ่อนก แต่ของหลวงพ่อปานนี่จะ สุดยอดเลยครับผม ความเก่าหายาก เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวนี่จะหายาก ส่วนมากจะ เป็น เขี้ยวแบบ เขี้ยวเล็กครับส่วนมาก อันนี้เขาเป็นเขี้ยวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าของเกจิท่านไหนนะครับ เพราะว่าแกะเป็นพระปิดตาเลยเอามา ให้ชมกันครับ มีเมตตามหานิยม แคล้วคลาดครับ แต่เขี้ยวเสือ ของหลวงพ่อปานนี้พุทธคุณนี้เด่นเลยครับ มหาอำนาจครับผม มหาอำนาจคงกระพัน มีเมตตาเลยครับมหาเสน่ห์ด้วย เพราะอะไรครับถึงว่ามีเมตตามหาเสน่ห์ เป็นแบบ กุศโลบายอีกแบบหนึ่งครับเพราะเสือบางคน เห็นเสือเสือเป็นสัตว์ดุร้ายครับ แต่ทำไมคนอยากเห็นอยากเจอขนาด สัตว์ดุร้ายคนยังอยากเห็นอยากเจอนั่นแหละคือเสน่ห์ของ เสือครับ คนอยากจะดูอยากจะเห็นก็มีเสน่ห์ตรงนั้น พระเกจิอาจารย์ท่านก็เลย มีกุศโลบายแบบว่าต้องแกะ ลงอักขระมหาเสน่ห์ยันเทาะลันโตลงไปครับ แล้วก็ยันสาริกาลิ้นทองเพื่อให้มี มหาเสน่ห์ด้วยครับ ใช้ได้ครอบจักรวาลครับ ป้องกันคุณไสยได้สารพัดครับ แต่คนที่จะครอบครองพวกเขี้ยวเสือเนี่ยครับ ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะถือศีล ห้าหน่อยนะครับเพราะว่าการที่จะห้อยเขี้ยวเสือเพราะว่าเสือนี่เป็น ไอ สัตว์ที่ดุร้ายอยู่แล้วครับถ้าคนแบบ ไม่ค่อยมีศีลไปห้อยเนี่ยจะทำให้แบบเราอารมณ์ร้อนได้ครับเหมือนกับแต่คนสมัยก่อนพวกเสือพวกเสือปล้นอะไรเนี่ยเขาจะชอบ ห้อยเขี้ยวครับเพราะว่าเป็นเครื่องรางที่ เป็นมหาอำนาจ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูเขี้ยวอันนี้เป็นเขี้ยว บนกับเขี้ยวล่างนะครับ ของหลวงพ่อปานนี่เป็นเขี้ยวบนครับจะยาว ของหลวงพ่อนกนี่จะเป็นเขี้ยวล่างครับ เดี๋ยวเรา ค่อยต่ออีก EP หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง เขี้ยวหมูกันต่อสวยครับ แล้วก็มีของเกจิ ของหลวงพ่อหวนด้วยครับเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังคลิปต่อไปครับเดี๋ยวชมกันคลิปต่อไปนะครับผม